สื่อมวลชนนี่ก็คือ ระหว่างที่การการที่เขาเอาสร้างความน่าเชื่อถือของเขาด้วยด้วยเอกสารอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ
ครับ
ว่ามีทั้งตาที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ราชการอะไรต่างๆ แล้วก็เนื้อหาที่เขามาใช้ในการพูดคุยสร้างความน่าเชื่อถือเพื่อลองเพื่อที่จะมาสนับสนุนไอ้สิ่งที่เขาพยายามหลอกผู้เสียหายทีนี้ มันมีวิธีการเพิ่มเพิ่มเติมมาอีกนิดหนึ่งจากกรณีที่เขาได้ข้อมูลส่วนตัวมาจากข้อมูลใน dark web นะฮะอย่างเช่นเรื่องเลข สิบสาม หลักมามาพูดคุยกันแล้วเนี่ย
อืม
ระหว่างที่เขาพยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือเอกสารแล้วแต่เนี่ยเขาจะพยายาม ให้เราเนี่ยไม่หลุดเฟรมจากเขาเลย เช่นมีการ
อืม
พูดให้เห็นหน้า แล้วต่อเนื่องเลย
คือวิดีโอคอลกัน
เป็นวิดีโอคอลครับใช่ครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามหลอกล่อเพื่อให้เราได้ข้อมูลสำคัญ
อืม
เช่นวันเดือนปีเกิดยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ จากระหว่างนั้นนะมีการพูดคุยสมมติว่าใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอีกทีมหนึ่งสามารถที่จะไปใช้ข้อมูลส่วนตัวเขาเนี่ยประกอบกับข้อมูลสำคัญเนี่ยไปปิด mobile banking
ปิดปิดยังไงครับทำไมอยู่ๆถึงปิดได้ครับ
เพราะว่าเวลาเวลาเวลาเราโทรไปที่ ธนาคารนะครับ call center ของธนาคารก็จะถามข้อมูลเพียงเล็กน้อยเพื่อ เพื่อหนึ่งก็คือบริการ ด้วยความ ไม่ได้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 คิดว่าคนนั้นจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกก็คือเป็นการให้บริการถูกต้องทุกอย่าง
โอ้เพราะตอนแรกเนี่ยได้ข้อมูลมาวันเดือนปีเกิดไปแล้ว
ฮะ ฮะเดิมเนี่ยได้เลขสิบสามหลัก
สิบสาม หลักด้วยมีวันเดือนปีเกิดอีก
มาก็แค่ขอปิดชั่วคราวไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรบอกว่าอาจจะบอกว่ามี
ครับ
มีความจำเป็นเร่งด่วนอาจจะขอปิดชั่วคราวไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องการหลอกลวง
โอ้
ธนาคารเขาก็ให้ความบริการเต็มที่อันนี้ก็ถือว่าบริการก็ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
แต่เขาเอาไอ้เหตุเหล่านี้มา support ในการหลอกลวงเขาต่อเช่นว่า
อืม
อพอเขาอ้างว่าตัวเขาเป็นเจ้าที่ของรัฐ ไปบังคับใช้กฎหมายกับตัวเหยื่อแล้วเขาก็บอกว่าไม่เชื่อก็ลองดูว่าเขาเนี่ยได้ระงับ บัญชีธนาคารของคุณไปแล้วนะ
อืม
ในขณะนั้นเนี่ยแบงก์เองเนี่ยแบงก์ก็มีการป้องกันในเรื่องนี้ไว้เช่นกันก็มีการส่งข้อมูลตรงมาให้เจ้าของบัญชี
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่ามันวิดีโอคอลตลอดเวลาเราไม่สามารถจะหลุดเฟรมจากเขาได้เลยเนี่ย
โอ้
มันก็เกิดความน่าเชื่อถือมา support ว่าพอเขาเปิดแอปไปจริงๆแล้วมันก็ปิด
ค่ะ
ก็คือใช้ไม่ได้
ใช่แต่ในขณะนั้นน่ะมีข้อมูลจากแบงก์ส่งมาแล้วว่าถ้าตอนนี้เบอร์ธนาคารของคุณเนี่ย
เออ
ถูกระงับไป